ทุกท่านครับทุกวันนี้ท่านเชื่อไหมครับว่าตัวท่านเองเป็นบุคคลที่สำคัญหรือว่าความจริงเราไม่ใช่คนสำคัญแต่เราสำคัญผิดว่าเราเป็นคนสำคัญครับวันนี้ฟังคลิปผมสั้นๆแล้วจะรู้ว่าคนสำคัญที่ไม่สำคัญและคนที่สำคัญตัวจริงนั้นเขาคิดและทำกันอย่างไรก่อนอื่นขอความกรุณาท่านกดติดตามด้วยนะครับเพื่อกระผมจะได้ส่งคลิปด้านสุขภาพจิตเพื่อให้ท่านได้รับฟังทุกๆวันนั่นเองครับ สิ่งที่ผมมักจะทำเป็นประจำอย่างหนึ่งก็คือเมื่ออยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วนั่งแท็กซี่นะครับผมก็จะสนทนากับคนขับแท็กซี่ว่าคุณครับการรับส่งผู้โดยสารเป็นประจำเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบ้างครับที่ไม่ประทับใจที่ผู้โดยสารมักจะทำอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่ประทับใจเนี่ยครับแท็กซี่แทบทุกคนเลยจะตอบเหมือนกันหมดเลยนะครับนั่นก็คือแท็กซี่จะบอกว่าแต่ละคน เป็นคนสำคัญ โดยเฉพาะถ้าเจอเหตุการณ์อะไรที่แท็กซี่ขับไปส่งหรืออะไรก็ตามไม่ถูกใจเนี่ยมักจะพูดว่าคุณไม่รู้หรือไงว่าผมเป็นใครหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็คุณไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใคร อย่างเช่นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งแท็กซี่คนหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่าขับรถไปส่งผู้โดยสารคนหนึ่งไปถึงซอยที่จะเข้าบ้านเขาเนี่ยมันเป็นเนินสูงแล้วการขับรถขึ้นไปค่อนข้างลำบากแท็กซี่ก็บอกว่าแท็กซี่จะขออนุญาตจอดตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวแท็กซี่จะขนของยกไปส่งให้เพราะว่ารถแท็กซี่ไม่สามารถจะขับขึ้นไปได้ค่อนข้างลำบากและเสี่ยงเพราะว่าเป็นเนินสูงมากปรากฏว่าผู้โดยสารก็บอกว่าต้องขึ้นไปให้ได้สิคันอื่นเขาขึ้นได้ต้องขึ้นได้ไม่ได้ได้ยังไงคุณไม่รู้หรือไงว่าผมเป็นใครมาแล้วครับคุณไม่รู้หรือไงว่าผมเป็นใครครับเช่นเดียวกันกับแท็กซี่อีกคันหนึ่งก็เล่าให้ผมฟังว่าขับรถมาส่งผู้โดยสารหญิงท่านหนึ่งไปถึงโรงแรมแห่งหนึ่งที่ใกล้ท่าอากาศยานนะครับเธอจะไปรับเพื่อน ปรากฏว่าพอไปถึงเพื่อนเพื่อนเธอไปที่สนามบินดอนเมืองเรียบร้อยแล้ว เธอก็จึงบอกว่าอ๋อ ขอให้ไปต่อที่สนามบินดอนเมืองเลย คนขับแท็กซี่ก็พูดกับเขาว่าถ้าเช่นนั้นผมขออนุญาตกดมิเตอร์เริ่มต้นใหม่นะครับซึ่งแท็กซี่เขาก็ทำถูกแล้วครับเพราะว่าหลักการที่ตกลงกันไว้เบื้องต้นนั้นคือมาส่งที่โรงแรมแห่งหนึ่งไงครับซึ่งจบปลายทางแล้วแต่การที่คุณบอกว่าเดี๋ยวนั่งไปต่อที่สนามบินดอนเมืองนั่นคือกิจกรรมที่2ครับแต่ปรากฏว่าผู้โดยสารหญิงคนนี้ว่ายังไงรู้ไหมครับบอกว่าอุ้ยก็แค่นี้เองจะมากดมิเตอร์ใหม่ทำไมจากนี้เข้าไปตรงนี้คนขับแท็กซี่ก็บอกว่าเป็นคนละเส้นทางเป็นคนละครั้งครับขออนุญาตกดมิเตอร์ใหม่นะครับผู้โดยสารหญิงคนนั้นก็โกรธขึ้นใหญ่เลยบอกว่าอุ้ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ยคุณไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใครโอ้โหเจออีกแล้วครับคุณไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใครคุณผู้ฟังครับในชีวิตคุณผู้ฟัง เคยเจอคำนี้บ่อยไหมครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านบริการเนี่ยเวลาบริการอะไรไม่ถูกอกถูกใจก็มักจะพูดว่าคุณไม่รู้หรือไงว่าผมเป็นใครคุณไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใครสิ่งแรกที่กระผมอยากจะบอกให้นะครับว่าคนที่มักจะพูดว่าคุณไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใครหรือผมเป็นใครเนี่ยคนนั้นขาดและพลาดพร่องครับฟังให้ดีนะครับคนนั้นเป็นคนขาดและพลาดพร่องครับเพราะว่าชีวิตแต่วัยเด็กจะขาดและพลาดพร่องในชีวิตขาดความรักความอบอุ่นขาดการได้รับความไว้วางใจหรือขาดอื่นใดก็แล้วแต่พอโตขึ้นมาแล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมีอำนาจวาสนามีความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นแล้วความชอกช้ำใจที่ขาดและพลาดพร่องแต่วัยเด็กเนี่ยมันไม่หายไปหรอกครับถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จแล้วเติมเต็มความสำเร็จนั้นเข้าไปเนี่ยลึกๆมันก็ยังขาดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องการการยอมรับนับถือจากผู้อื่นตลอดเวลาจึงต้องการยอมรับนับถือจากผู้อื่นตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรไม่ถูกใจเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะโกรธขึ้นทันทีเลยครับแล้วก็พูดว่าคุณไม่รู้หรือไงว่าผมเป็นใครนั่นหมายความว่าเพื่อให้รู้ว่าฉันน่ะสำคัญนะต้องการความสำคัญครับ ท่านครับถ้าได้ยินใครที่พูดเช่นนี้ขอให้ท่านยืนและสงบนิ่งแล้วก็แผ่เมตตาให้เขานะครับนั่นคือเขาขาดและพลาดพร่องครับและใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วก็มักจะพูดคำนี้เนี่ยก็ขอให้รู้ตัวด้วยนะครับว่าตัวเราเองเป็นคนขาดและพลาดพร่องอย่าเผลอไผลให้เขารู้ ความเป็นมาของตัวเองว่าขาดและพลาดพร่องเลยนะครับเราจะเปลี่ยนจากการพูดว่าไม่รู้หรือไงว่าผมเป็นใครคนที่เขาไม่ขาดและพลาดพร่องเขาเต็มอิ่มด้วยจิตวิญญาณมาแต่เด็กแต่เล็กแล้วก็เติบโตมาอย่างสมบูรณ์ทางจิตใจเนี่ยเขามักจะพูดว่าถ้าเจอใครเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่พอใจไม่พึงใจหรือคลาดเคลื่อนเขาจะบอกว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับเกิดอะไรขึ้นครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับในขณะที่อีกคนหนึ่งพูดว่าคุณไม่รู้หรือไงว่าผมเป็นใครอีกคนหนึ่งที่เติมเต็มแล้วก็จะพูดว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับเพราะฉะนั้นมาเปลี่ยนคำพูดจากคำพูดว่าคุณไม่รู้หรือไงว่าผมเป็นใครเปลี่ยนมาเป็น มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับแล้วจิตใจเราจะอิ่มเอิบเบิกบานจิตใจเราจะกว้างขวางขึ้นเยอะมากเลยครับหากคุณชอบคลิปนี้กรุณากดติดตามกดชอบและกดแชร์ต่อด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้ผู้คนทั่วไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ